สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นเรื่องของประภาคารเป็นอาคารหนึ่งอาคารใน เมืองของเรานะครับ ประภาคารมันมาได้เมื่อไหร่ไม่รู้นะนี่นะรูปร่างของประภาคารนะครับ ประภาคารเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับที่สำรวจนะครับ เราก็จะมี การสุ่ม refresh ที่จะมีจุดที่ให้เราไปสำรวจโดยใช้พลังงานนะเป็นแต้มพลัง ซึ่งในแรกๆเลเวลแรกเนี่ยมันอาจจะดูไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่าเพื่อนอัพเลเวลขึ้นมาเรื่อยๆ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวลแปดนะครับ ก็จะมี บอกอยู่ว่าจุดที่สำรวจที่มันจะสุ่มขึ้นมาตอนที่มัน refresh เนี่ยก็จะมีโอกาสเจอ เป็นสีฟ้าสีม่วงแล้วก็สีทองนะครับ ซึ่งผมอัปเกรดขึ้นไปเดี๋ยวจะอัปเกรดถึงหรือเปล่านะ จะได้เลเวลเก้าหรือเปล่าไม่รู้แล้วเลเวลเก้าเนี่ยก็ยังไม่มีเปลี่ยนนะ แต่ว่าขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย ตำแหน่งที่เราได้มาเนี่ยก็จะดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ ส่วนของเนี่ยก็ดูนะครับ ถ้าสู้กับเจ้ารูปเป็นบอสนี่ไหวนะก็สู้นะครับ เพราะว่า มัน จะมุนของมาให้ดี แล้วก็จะมีพวกลดเวลาแล้วพวกเนี้ยในบางครั้งก็ไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยมันดี แต่ว่าบอสเนี่ยค่อนข้างจะโหดนะครับ ตอนนี้ผมเนี่ย มันมีแต้มพลังที่ต้องการถึงสองล้าน สองล้านหกนะครับ แล้วผมไม่ไหวอะไม่ไหว ประภาคารกดข้างนอกดูก็ได้นะครับ มันจะอยู่ที่มุมขวานะครับ มุมขวา บนนิดๆนะครับ เมื่อเราไล่หมดแล้วเนี่ย ก็ รอให้มัน refresh ใหม่นะครับ ถ้าบอสฆ่าได้ก็ฆ่านะครับ ถ้าฆ่าไม่ได้ก็ปล่อยมันนะครับ เพราะว่าพลังเราไม่ถึงไปแล้วสู้ไม่ได้ก็เสียเวลานะครับ โอเคที่ผมจะไปสู้ให้ดูนะ อันนี้ผมจะขาดอีกเก้าครั้งผมน่าจะได้อยู่นะครับ เพื่อที่จะได้เอ่อ เปลี่ยนเป็นเลเวลเก้านะครับ ของรางวัลค่อนข้างโอเคนะครับ ได้ของรางวัลในนี้ด้วย ถ้าเป็น monster เราก็จะได้ของด้วยนะครับ ก็เลือกเอานะครับ เลือกเอา มันมีทั้งให้ยกทัพไปตี มีทั้งการต่อสู้แบบนี้ครับ ซึ่งค่อนข้างจะไม่ไม่ไม่ยากครับ ไม่ยาก จะอยู่ที่ระดับของเราด้วยนะ อยู่ที่เอ่อ ไอ ดี แล้วก็ทหารของเราด้วยนะครับ ซึ่ง ไอ ดี ของผมนะตอนนี้อยู่ที่ระดับประมาณเมืองสิบเจ็ด ทหารประมาณเลเวลห้าเป็นหลัก เลเวลหกเป็นรองเนี่ย ก็โอเคอยู่ แล้วก็ขุนพล หรือว่าฮีโร่ของผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณสี่สิบเนี่ยก็สู้ได้อยู่ในระดับเลเวลแปดเลเวลเก้าของประภาคาร นี่พอเราไปสู้เราก็ได้ของรางวัลหนึ่งแล้วก็มาเก็บของรางวัลด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องยกทัพไปตีก็เสียเวลาหน่อย อันนี้ไม่ต้องนะครับ อันนี้จะเป็น ตีแบบฮีโร่ก็เร็วหน่อยนะครับ ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามมันอ่อนนะ แต่เมื่อประภาคารมันเร็วสูงมันก็คงจะเก่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็ได้ฮีโร่นะก็แล้วแต่ถ้ามันไม่มีอะไรให้เลือกก็เลือกก็ได้ครับ เดี๋ยวจะได้ไม่ครบ ขาดอีกเก้าจะได้อัปเกรด จะได้ดูด้วยว่าในขั้นสิบนะครับมันจะ เทพขึ้นไหม ขาดอีกหกเหรอ ขาดอีกห้าโอ้ไม่น่าทันครับไม่น่าพอ โอ้ ขาดขาดผมว่าผมจะอัพไม่พอไม่พอฮะ ขาดอยู่ โอเคช่างมันแล้วกันแค่มาให้ดูเผื่อเพื่อนจะลืมนะครับเพราะว่าของรางวัลโดยรวมเนี่ยถือว่าโอเคนะ สำหรับประภาคารนะครับมันจะมีข่าวกองรีก็ปล่อยมันก่อนนะฮะ พอมันรีใหม่ก็ค่อยมาหาใหม่นะครับ เจ็ดชั่วโมง ถือเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการหาชิ้นส่วนนะครับแล้วก็หาประสบการณ์ของฮีโร่นะครับ
It's not about what you do. Strength is about what you eat. Look at me. Hey, easy there. This stuff can blow at the
เก็บไว้ก่อนเพราะพรุ่งนี้มีอีเวนต์นะผมมีอีเวนต์ อีเวนต์วันที่ห้าพรุ่งนี้ รู้สึกก็จะมีพวกอัพฮีโร่อัพทหารอัพเมืองพวกเนี้ยเก็บไว้เก็บไว้ใช้ใช้ตอนช่วงอีเวนต์นะฮะ ยังไม่อัพเอาไว้ก่อน ขาดหนึ่งจริงๆด้วย กิลใหญ่พันธมิตรใหญ่เวลาเขาอัพช่วยเหลือเนี่ย แล้วเขาอัพ skill ของพันธมิตรดีเนี่ยมันช่วยเหลือหนึ่งครั้งเนี่ยมันลด สามถึงสี่ นาทีเลยนะ มันไม่ได้ลดน้อยนะแรกๆเนี่ยอาจจะลดแค่ ยี่สิบ วิ สามสิบ วินะครับแต่ว่าหลังๆเนี่ย ลดเยอะมาก แล้วก็จำนวนลดของเพื่อนในกิลด์ด้วยนะมันมันขยายจำนวนการช่วยเหลือ ขยายจำนวนเวลาที่ช่วยเหลือ การช่วยเหลือทุกครั้งตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ครั้ง แล้วก็ลองนับดูว่า ยี่สิบเจ็ด ครั้งเนี่ย ครั้งหนึ่งลดประมาณ สามถึงสี่ นาที ตีสักสี่นาทีนะ สี่ นาที ถ้าช่วยกันเต็มที่เลยเนี่ยก็ สี่สิบ แปดสิบ นาที แล้วก็อีกเจ็ด เจ็ดสี่ ยี่สิบแปด ตีสักร้อย ชั่วโมงครึ่งเลยนะ ไม่น้อยนะ โดยรวมๆชั่วโมงครึ่งนี่ไม่น้อยนะ แต่เอาไว้ก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้มันจะมีกิจกรรมในการ วิจัยด้วย เดี๋ยวเก็บเอาไว้ เก็บไว้เดี๋ยวไปปั๊มหมดแล้วพรุ่งนี้ไม่มี โอเคครับ เรื่องของ ประภาคารก็ผ่านนะครับ ก็เนี่ย ฆ่าไปเรื่อยๆนะครับ พอมันหมดแล้วก็สู้ไม่ไหวแล้วก็รอรอมันรี แล้วก็ไปทำอย่างอื่น เรียกว่ามีกิจกรรมให้ทำพอสมควรครับในเกมนี้ โอเคครับ ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามมารับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ ถ้ามารักสาระกันขออภัยด้วยนะครับ ถ่ายคลิปเล่นๆติดช่องครับ ขอบคุณมากครับ